หลายตัวเลย เพราะผมให้แล้วผมไม่ได้เฝ้าไง ยังไงให้เขาไปกินข้างบนจะได้ หนูซิงเขากลัวแดง หนูซิงนั่งเป็นรูปปั้นอยู่ตรงออด โอเค ไม่รู้เขาตามขึ้นไปไหม ไม่ตามเดี๋ยวก็ลงมาให้เขา ไม่รู้เขาตามขึ้นมาไหม ถ้าไม่ตามค่อยลงออกไปให้เขาข้าง หน้าบ้าน ตอนนี้ถึงบนเขาแล้ว หนูซิงตามขึ้นมาไหม สวัสดี สวัสดีมอมแมม ขามานี่ขา สวัสดีมอมแมมแมมแมมแดงจ้ะโอ้ขาว โอ้หนูซิงวิ่งมาแล้วเขาไปอยู่หน้าบ้านทั้งวันเลย เห็นไหมวิ่งมาแล้ว มาเร็วมาเร็ว ฉันบอกให้มากินที่หน้าบ้าน ดำอย่านี่กันนะหนูซิง มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่มานี่มานี่ มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่มานี่มานี่เร็ว มานี่เร็ว <laughs> อะไรเงี้ย <laughs> ผมเป็น หนูซิงฉันบอกให้ขึ้นมาข้างบนไปไปไปจ้ะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว นะ ฉันบอกอย่าทำเป็นตัวเด่นนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ดูมาแม่มาพี่หนูซิงไปไหนเนี่ย เอาไปรออยู่หน้าบ้านนะไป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  ไปมาเร็วมาเร็ว เอามาเร็ว มาเร็ว เนี่ยหนูซิงฉันบอกว่าเธอขึ้นมากินข้างบนข้างล่างมันนี้นะโอเคจ้ะ ครอบทีมันนะจ้ะโอ้ยดีใจดีใจ มาวินก็ดีใจ โอ้มาวินโอมาวินโอโอ้มาวินเอ้ย ทุกคน มาวินมาวิน ดูมาวินนี่ทุกคน จ้ะจ้ะโอ้มาวินมอมแมมหนูซิง โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคไป พวกเธอมา แดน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  มาแมมแดนมาแมมแดนโชว์หน่อย หนูไม่แดน มานี่ ลาลิงมานี่ลาลิงลาลิงมานี่เลย เป็นมาแมม มาแมม มานี่ลาลิง ลาลิงมานี่เลย มาแมม มาแมม มานี่เร็ว แดงแดง แล้ว แล้วลิงมานี่เลยแล้วลิงจ้ะโอ้แล้วลิงโอ้แล้วลิงคิดถึง โอเค โอเคปะ เอามาเร็วมาเร็ว โมเมนต์เดี๋ยวกันที่ฉันนี่ก่อน เออแล้วลิงโอ้แล้วลิง แล้วลิง แล้วโมเมนต์ โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น โมเมนต์ เอาใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น มานี่มานี่เร็วมานี่เร็ว ขาวมานี่ขาว ขาวมานี่เร็ว ขาว ขาวมานี่เร็ว ขาว มานี่เร็ว ขาว ขาวมานี่เร็วเร็ว ขาวมานี่เร็ว เจ๊แหวว โดโด้ เจ๊แหววโดโด้ ยังไง ยังไง ยังไงยังไงยังหิวอ่ะ หิวอ่ะ หิว โอเคโอเค
ภาคเหนือมันเปิดมาวันพุธ ใส่บ้านภาคเหนือเนี่ยเปิดมาวันพุธ เหมือนไปละเป็น
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
วันพุธ
ใจเย็นเย็น
นี่เปิด
ใจเย็นโอเค โอเค
เดี๋ยวนี้บ้ากี่ตัวกี่ตัวเข้าไปเก่ง ไปลงใหม่เป็นบ้านน้ำก็ลุงโบ พัดวงเข้าโรงพยาบาล บ้านหลิมวงเอาออกโรงพยาบาล มาสั่งอยากกินหลัก ไปหน่อย หน่อยนึงเดียว เอาไป อยากกินได้
อาบน้ำอ่ะ ยังไงเขาขอบคุณฉันเหรอขอบคุณฉันเหรอ <laughs> นะเจแวว โดโด โดโดขอบคุณผมทุกคน ไงเจแวว จะรูปหน่อยรูปหน่อยให้เขารูปหน่อยจ้ะโอ้ดูดิโดโด โอเค จ้ะ โอเคนะ ดูดิทุกคน ดูเจ้าแววดิ เจ้าแววตัวเล็กๆจ้ะอะไรโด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 ขอบคุณเหรอโอ้ขอบคุณมากเลย นะขอบคุณมากเลยจ้ะโอเคนะโอเคโอเคจ้ะจ้ะ <laughs> เลียใหญ่เลย โดโดเขารู้เรื่องทุกคนมาขอบคุณด้วย โอเค ไปแล้วทุกคน เพราะว่าอาหารเม็ดผมก็เอามาไว้ให้เขา โอเคฉันไปละ พอดี เหลือโดโดกับเจแววมาให้มอมแมมกิน เอามาแมมแดงมันไง โอ้พวกเธออร่อยมากจะไปกินกันเกลี้ยงเลย แต่เจ้าขาวเขาไม่กิน ขาวไม่กินนะ แต่เมื่อกี้ถามลุงแล้วลุงบอกว่าเมื่อเช้าเขากินปกตินะขาว เดี๋ยวอาหารเม็ดไว้ให้เขาเผื่อเขาหิวกัน หนูซิง หนูซิง เธอไม่ต้องลงไปนะ เธอไม่ต้องลงไปนะหนูซิงนะไม่ต้องลงไปนะอยู่ข้างบนนี่แหละนะนอนข้างบนนี่นะ ฉันเห็นเธอแล้วสงสาร เห็นทำบ้านให้หน้าบ้านนี่ไหม หนูสิงเอ้ย อยู่นี่แหละเพื่อนแม่มอมแมมที่หนูสิงอ่ะชอบโดดใช่เขารำคาญเธอป่ะมอมแมม มากัดฉันหน่อย กัดฉันหน่อย มอมแมม จำได้ไหมมอมแมมมอมแมมเธอไม่ไปเฝ้าเซเว่นแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ เอเวลี่อ่ะ โอ้โหเวลี่ อ่านแดงของเธอ อ่านแดง ยังไงลูก นี่นี่ นี่ไงนี่ไง นี่ไง เขาคิดว่าไม่มี ไก่ให้เขา ไก่ชิ้น เขามองหน้าผมเมื่อกี้ ลี นี่ปลาแดง โอเคนะพวกเธอ เข้าบ้านแล้ว กำลัง ตื่นหรือยัง กำลัง ตื่นหรือยัง นอนตั้งแต่5 โมงเย็นเลยนะ คุณชาย กำลัง ตื่นหรือยัง มากินข้าว กำลัง คุณชาย คุณชาย คุณชายตื่นหรือยัง คุณชายน้อย กอลัม กอลัมตื่นยัง เสียงเพราะไม่ได้ ต้องเสียงสอง กอลัม นอนกินบ้านกินเมืองนะ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ตื่นมายังเนี่ย หืม พูดเพราะๆ ไม่ได้ ตื่นยัง เงียบ กอลัม กอลัม เอ๊ะ อะไร อบผิวเหรอ ตื่นหรือยัง ยังไม่ตื่นเหรอ ให้ฉันมาปลุกเธอนี่นะ ต่อกับหมอลูกต่อ ผมขอนอนอีกสักพักหนึ่ง ตามใจ ตามใจเขา เดี๋ยวตื่นมากินข้าวด้วยนะ